อีกแล้วครับท่านกับสินค้าออนไลน์สุดติ่งเราสั่งสินค้ามา3ชิ้น แต่จะลงคลิปให้ดูเฉยๆนะครับว่าเป็นมีอะไรบ้าง ใน3ชิ้นนี่มีอะไรบ้าง แต่ไม่บอกในจะบอกในชิ้นเดียวครับ อันนี้สุดติ่งสั่งซื้อ อะไรไม่รู้ไม่บอกไปเปิดดูเองเปิดดูครับแก๊กแก๊กออกอันนี้แกะง่ายไป แวบ นี่ครับกางเกงในชาย ยี่ห้อ Calvin Klein ครับอันนี้ให้อันนี้มาด้วย นี่นะครับ Calvin Klein โอ้โห เดี๋ยวเปิดดูครับเปิดดู แซกซอกซอกแซก ชุดนี้ได้3ตัว โอเค นี่ครับ3ตัวสีเข้มไว้ก่อน แซะ ว้าวว้าวว้าว Calvin Klein โอเคครับผมยี่ห้อนี้นะครับ Oh no! 3ตัว โอเคซึ้ง <laughs> เอาไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปครับกับเป้ จุ๊ ON TOUR
Okay.
ว่าสินค้าอันต่อไปใน3ชิ้นนี้ที่เราให้ดูในคลิปนี้นะครับ ในคลิปหน้า อีกถุงหนึ่งอีกคลิปต่อไปอีกกล่องหนึ่ง bye bye ไม่รู้ว่าจะอ่านถูกหรือเปล่าครับ Calvin Klein Calvin Klein ถ้าอ่านผิดเดี๋ยวคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผม
Okay.
ว่าอ่านถูกหรือเปล่า
มาวันนี้ครับกับเป้ จุ๊ ON TOUR ที่เราจะทานแรกร้านของครับ